เรารู้สึกว่าเรารวยกว่า เราขับรถกระบะไปอยู่ใกล้คนที่ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เรารู้สึกเฮ้ยเรารวยว่ะ แต่พอเราไปอยู่ใกล้รถซุปเปอร์คาร์เฮ้ยเราจนว่ะ เอาเมื่อกี้ยังรวยอยู่เลยอะ
เห็นภาพชัดเลย <chuckles> ใช่ๆ
งั้นไอ้ความรู้สึกอันเนี้ยที่เรารู้สึกว่ารวยกว่าครับ มันไม่ได้มีอยู่จริง มันเป็นความรู้สึกที่เราเซตมาตรฐานขึ้นมาเอง
ความสุขที่เกิดจากเรารวยค่ะ พี่พอเรารวยเราต้องมีความสุขอยู่แล้วค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นคนรวย
เราเป็นคนเป็นคนรวย
อ่า เราเป็นคนรวยเลยมีความ
แต่เรารวยกว่านะ
อ่า
เริ่มมีการเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนข้างๆนะ โอ๊ยฉันมีความสุขฉันรวยกว่าจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ถ้าเสียบความสุขแบบนี้ค่ะพี่พอ
ต้องรับผิดชอบยังไง
ใช่ <chuckles>
คำว่ารวยอ่ะกำหนดแค่ไหนที่ว่ารวย ข้อแรกก่อนนะ
ใช่
พอเราบอกตัวเราเองว่าเรารวยเนี่ย ถ้าบอกในแง่ที่เราจะไปเพื่อมีความรู้สึกว่าเหนือกว่าเขารวยกว่า แค่ไหนที่ว่ารวย เราพูดเอง อาจจะมีคนที่มี
ใช่
เยอะแยะมากกว่าก็ได้
อืม
งั้นก็เป็นความรู้สึกที่เราคิดไปเองอยู่ณตอนนั้น
คิดเข้าข้างตัวเองอยู่ว่าฉันรวยกว่า
<laughs> งั้นความรวยอ่ะ ความจนน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณทรัพย์สินนะครับ มันเป็นแค่ความรู้สึก ความสุขแบบเนี้ย มันเป็นลักษณะอย่างนี้ คือเรารู้สึกว่าเรารวยกว่า เราขับรถกระบะไปอยู่ใกล้คนที่ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เรารู้สึกเฮ้ยเรารวยว่ะ แต่พอเราไปอยู่ใกล้รถซุปเปอร์คาร์เฮ้ยเราจนว่ะ เอาเมื่อกี้ยังรวยอยู่เลยอ่ะ
เห็นภาพชัดเลย <chuckles> ใช่ๆ
งั้นไอ้ความรู้สึกอันเนี้ยที่เรารู้สึกว่ารวยกว่าครับ มันไม่ได้มีอยู่จริง มันเป็นความรู้สึกที่เราเซตมาตรฐานขึ้นมาเอง เมื่อเราเลือกความสุขแบบเนี้ย สิ่งที่มันจะตามมาที่เราต้องรับผิดชอบเลยก็คือ เวลาเราเจอใครที่เรารู้สึกว่ารวยกว่า เราจะหลีกเลี่ยงจากความรู้สึกว่าเราจนไม่ได้ งั้นเราต้องมีความรู้สึกว่าเราจนอยู่ตลอดทั้งชีวิตแหละ เพราะมันก็มีคนที่
ใช่
มีมากกว่า
ถูกต้อง
เสมอ
ใช่ ๆ ๆ
แยกคนละเรื่องนะ อันนี้เราพูดถึงเรื่องความรู้สึก
ค่ะ
ความรู้สึกคืออยู่อยู่ที่ใจที่เราอยากจะเสพ เราอยากจะเสพความรู้สึกว่าเรารวยกว่า ถ้าเราได้เสพความรู้สึกแบบเนี้ย
อืม
เราจะมีความสุข
อืม
เมื่อเราพูดเองเออเองว่าเรารวย ในขณะเดียวกันใจเราก็ต้องรับสภาพนะว่าเราจน เราจะเลือกอ๋อเราขับรถกระบะเรารวยกว่าได้นี่โดยที่เราปฏิเสธว่าเราไม่ได้จนกว่า คนที่เขามีซุปเปอร์คาร์
ไม่ได้
ไม่ได้
คือถ้าเราเอาความสุขของเราไปยึดอยู่กับคำว่ารวยกว่า แน่นอนเราต้องจะมีจนกว่าแน่นอนเพราะมีคนเพราะว่าไม่มีทางที่เราจะมีเหนือกว่าคนอื่น
แน่นอนโดยอัตโนมัติ ไปตลอดกาล
ใช่ ทุกสิ่งอย่างไม่ได้ ถ้าเกิดเรายึดเอาตรงนั้นนะคะ อันนี้คือความรับผิดชอบที่เราจะต้องมีในความสุขนั้น
เราชอบความรู้สึกนั้นนะว่ารวยกว่า
อืม
ในขณะเดียวกันเราก็จะรู้สึกว่าเราจนกว่าเสมอ ไอ้ความรวยกว่าเนี้ยเราอะตั้งของเราเอง ในเมื่อเราตั้งของเราเองเราต้องได้รับ
ใช่
ผลนั้นด้วย
ค่ะ
เราต้องรับผิดชอบว่าเราก็จะรู้สึกจนกว่าโดยอัตโนมัติ โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ บางทีมันก็เป็นความรู้สึกที่ เอ้า อันนี้เราคิด คิดบอกตัวเองว่าเรารวยกว่า แล้วเราก็ไปพยายามที่จะเปรียบกับคนอื่น ให้คนอื่นเขาจนกว่า โดยที่ที่บางทีเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าคนอื่นเขาอาจจะมีมากกว่าก็ได้ จริงๆแล้วอะครับ เรื่องรวยอะแค่เรามีแล้วเราให้นิยามของเราว่า เท่านี้ประมาณนี้เรารู้สึกว่าพอเพียงต่อชีวิตไม่รู้สึกขาดไอ้คำว่ารวยมันจะวัดกันตรงความรู้สึกว่าว่าพอก่อน ถ้าสมมุติว่าเราอะอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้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  เราต้องใช้เงินปริมาณเท่านั้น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 ในการที่จะ
ได้มา
ได้มาตัวเราเองอะเราจะรู้สึกว่าเราจน ต่อให้เรามีร้อยล้านเลยนะ แต่เรายังรู้สึกว่าเราไม่มีความสุขมีหลายอย่าง
ใช่
ถ้าเราเลือกแบบนี้เราก็
ต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบ จริงๆไม่ต้องเสพความสุขแบบนี้
อา
ก็ได้
ค่ะ
ว่าใครรวยกว่าใครจนกว่า
ใช่
เราแค่มีชีวิตที่ เอ๊ะ เรา
กินอิ่มนอนหลับ
พอ อ่า
พออะ มี มีพอในกำลังเราเนาะ
อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่ง่นะ
ใช
ก็คือถ้าเกิดเราจะมีความสุขจากการที่มีความรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ต้องแบบนี้ก็ได้อย่างเนี้ยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างว่า ถ้าเกิดเรารู้สึกมีความสุขจากการที่เรารู้สึกว่าเรารวยกว่าเนี่ย
อ่า
เราจะต้องรับผิดชอบในจุดไหนบ้างใช่ค่ะ
อย่างไร อ่า เราต้อง ชีวิตเราจะไปทางไหน
อา จะเจออะไร
อ่า เราก็จะเจอความรู้สึกว่าเราจนไปทั้งชีวิตแล้ว
อา ใช่ ถ้าเรารู้สึกว่าเรารวยกว่า เดี๋ยวเราจะเจอที่เราจนกว่า <chuckles>
เราก็จะรู้สึกว่าทำไมฉันเกิดมา ฉันก็ต้องจน
ใช่
จนไปตลอดทั้งชีวิต
ใช
เพราะฉัน
่
ฉันก็ต้องเปรียบเทียบตลอดจนถึงวันสุดท้ายนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อยากฟังความคิดเห็นที่เหมือนหรือต่างกันนะครับ อ่า ความคิดเห็นดีๆมักมีอยู่ในคอมเมนต์ครับ
ร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันได้นะคะ
ครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
ให้เราเห็นประโยชน์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ